สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง Audi farm ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็อากาศหนาวแล้วนะครับผม วันนี้ผมมีไก่เยียนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมกัน ตัวนี้เป็นไก่เยียนะครับ ที่ผมเพาะพัฒนาไว้นะครับผม เป็นลูกเพาะที่ศูนย์ผมเองนะครับ ตัวนี้ ไก่เยียตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ลอยชนอยู่ที่ สองกิโลหก สองกิโลเจ็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นไก่นะครับ สไตล์การชนเป็นไก่แข้งหน้านะครับ มีเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะ เข้าปีกวิ่งออก เป็นไก่ที่หาช่องตีเก่งนะครับ เป็นไก่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ เป็นพม่าง่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะ กระดูกใหญ่ๆเลยนะครับ เนื้อหนังดีมากครับผม วันนี้ก็เลยเอามาอัปเดต ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน สำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบในสายพันธุ์ของซุ้มผม ก็ติดตามกันไว้นะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ ผมก็จะเอามาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาว YouTube นะครับ ฝากพี่น้องชาวไก่ชน ฝากกดติดตามช่อง Audi Farm ด้วยครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับผม